สวัสดีค่ะหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้ไม่ใช่แนวทางของหวยรัฐบาลไทยนะคะแนวทางของหวยรัฐบาลลงไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ แล้วไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยแต่อันนี้จะเป็นแนวทางกลางๆสำหรับคนที่จะไปเล่นหวยหุ้นหรือชอบเสี่ยงโชคนะคะลองไปปรับกันดูเดี๋ยวมาเริ่มกันที่วันอาทิตย์วันอาทิตย์ได้ไพ่กามเทพนะคะให้ซื้อเลขคนที่คุณรักที่สุดในขณะนี้คุณรักใครไม่ว่าจะความรักแบบไหนให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ซื้อได้เลยรับรองเฮงรับรองปังนะคะขอเพียงแค่คุณศรัทธาในความรักค่ะ มาต่อกันที่วันจันทร์วันจันทร์ได้ไพ่หนุมานเข้าหอกนางเบญจกายนะคะช่วงนี้ถ้าใครมีกิ๊กดูปากหมอแก้วนะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับกิ๊กแต่ถ้าใครเป็นคนรักเดียวใจเดียวให้ซื้อเลขคนที่คุณรักแบบเชิงชู้สาวได้เลยแต่ถ้าเป็นคนสาวโสดหนุ่มโสดให้ซื้อเลขตัวเองย้ำนะคะใครมีกิ๊กมีแฟนแล้วมีกิ๊กเนี่ยให้ซื้อเลขกิ๊กนะคะแต่ถ้าเป็นสาวโสดหนุ่มเออแล้วถ้าในกรณีที่ไม่มีกิ๊กมีแฟนคนเดียวให้ซื้อเลขเกี่ยวกับแฟนแต่ถ้าเป็นหนุ่มโสดสาวโสดให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองนะ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารได้ไพ่หนุมานหนุมานนะคะแก้วแนะนำว่าวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับแต่แน่เลขการงานจ้ะวันนี้เลขการงานจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันอังคารนะคะย้ำเลขวันอังคารซื้อเลขเกี่ยวกับการงานไม่ว่าจะที่ตั้งรหัสพนักงานเบอร์ออฟฟิศหรือถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของที่ไหนซื้อเลขเกี่ยวกับอันนั้นนะคะ มาต่อกันที่วัน พุธได้ไพ่พระสุริราหูหรือไพ่ราหูเล็กแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทานนะคะวันนี้เลขเกี่ยวกับการทำบุญจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันพุธค่ะ ส่วนคนเกิดวันพฤหัสบดีได้ไพ่พระนางสุรัสวดีชายาของพระพรหมนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนวันนี้การเรียนจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันพฤหัสนะส่วนคนที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่พระรามแผงสอนนะคะแนะนำว่าให้ซื้อเลขทะเบียนรถหมอแก้วก็จะซื้อเลขทะเบียนรถหมอแก้วติดเอาไว้กับสำหรับหวยอื่นๆนี่ดูชัดปาก ส่วนวันเสาร์ขึ้นเทพจันทร์นะคะคือความอ่อนหวานอ่อนโยนความมีเสน่ห์แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลข ผู้ชายที่คุณรักที่สุดไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก็ได้แต่ขอให้เป็นผู้ชายที่คุณรู้สึกรักที่สุดวันนี้ผู้ชายคนนั้นจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ นี่จบไปแบบแรปรวดเร็วนะคะเพราะเดี๋ยวแก้วจะจะไปถ่ายรายการเฮอร์เดย์ทางช่องเก้านะคะตอนบ่าย เที่ยงหรือบ่ายเนี่ยแหละไม่แน่ใจรายการเหมือนเขานัดแก้วสิบเอ็ดโมงกว่าๆตอนแรกนัดเที่ยงตอนหลังก็เปลี่ยนไปสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็น่าจะเที่ยงมั้งถ้าจะไม่ผิดหรือเที่ยงฝากติดตามด้วยแล้วกันเพราะวันนี้ก็จะพูดเรื่องเลขนี่ฝากติดตามด้วยนะคะเผื่อใครจะซื้อทันแล้วก็อีกเรื่องนึงเดี๋ยวทำบุญเสร็จถ่ายเอ๊ะทำถ่ายรายการเสร็จก็จะไปทำบุญเดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากทุกคนค่ะบ๊ายบาย